เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 1 พฤศจิกายน 2566 เราจะมาอัปเดตเงินช่วยชาวนา 1,000 บาท ที่วันนี้นบข.มีนัดประชุมกับนายกรัฐมนตรี ซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายแอดได้อัปเดตไปว่านบข.เคาะแล้วนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท และก็อีก 3 มาตรการช่วยเหลือชาวนานะคะ ซึ่งข้อมูลล่าสุดในเย็นนี้นะคะ เรื่องเงินเก็บเกี่ยว 1,000 บาท วันนี้สรุปก็คือชาวนารอเกอร์นะคะนบข.ตีกลับให้ทบทวนในส่วนของงบประมาณแล้วนำเข้ามาใหม่ ในเดือนหน้านะคะ แอดก็กราบขออภัยสำหรับข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไปนะคะ ล่าสุดมีการอัปเดตข้อมูลนะคะนบข.ยังไม่เคาะจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท เงินช่วยชาวนานะคะ โดยนายกรัฐมนตรีให้นำกลับไปพิจารณาเพิ่มเติมนะคะนบข.ยังไม่มีมติเคาะ4มาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าว ปีการผลิต 2566/67 วงเงินเกือบ 70,000 ล้านบาท รวมทั้งเงินช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 บาทด้วยนะคะ 1 พฤศจิกายนนะคะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ซึ่งที่ประชุมได้มีการพิจารณา 4 มาตรการ รักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก และช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรปีผลิต 66/67 วงเงินกว่า 69,043.03 ล้านบาท และหนึ่งในมาตรการจะมีการให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทด้วย โดยล่าสุดเลยนะคะ แจ้งว่าสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท อยู่ภายใต้โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 66/67 วงเงิน 56,321 ล้านบาท มีเกษตรกรเป้าหมาย 4.68 ล้านครัวเรือน ช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ มีช่วงเวลาการจ่าย 1 พฤศจิกายน 66 ถึง 30 กันยายน 67 ทั้งนี้การจ่ายเงินนั้นนะคะ ตามแผนจะเริ่มดำเนินการหลังจากที่ประชุมครม.และคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.มีมติเห็นชอบ และให้ธกส.ดำเนินโครงการไปจนถึง 30 กันยายน 67 ต่อไป โดยคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีผลิต 66/67 และขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 66/67 รอบที่ 1 กับกรมส่งเสริมการเกษตร ส่วนการจ่ายเงินกรมส่งเสริมการเกษตรจะนำข้อมูลรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 66/67 กับกรมส่งเสริมการเกษตร ส่งให้ธกส.สำนักงานใหญ่เพื่อเริ่มจ่ายเงินให้กับเกษตรกร โดยธกส.สำนักงานใหญ่บริหารจัดการข้อมูลและโอนเงินช่วยเหลือ เข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรตามหลักเกณฑ์ของโครงการนะคะโดยแหล่งข่าวระบุที่ประชุมนบข.ในวันนี้โดยแหล่งข่าวระบุที่ประชุมนบข.ในวันนี้ยังไม่อนุมัติวงเงิน 6.9 หมื่นล้านบาท แม้ว่าที่ประชุมจะเห็นด้วยกับแนวทางการชะลอการขายข้าวของเกษตรกรในช่วงที่ผลผลิตข้าวนาปีออกสู่ตลาดจำนวนมากในช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า โดยทั้ง 4 มาตรการที่ประชุมมีมติให้ไปปรับปรุงมาตรการนะคะ ให้นำมาเสนอให้ที่ประชุมนบข.ใหม่อีกครั้งที่จะมีการประชุมในเดือนถัดไปนะคะ นี่คือการอัปเดตล่าสุดแล้วนะคะสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท